สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคน พอๆกันยามกลางคืนอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาไต่เขียดเนาะ ไต่เขียดมื้อนี้ก็สิเป็นสีหนาวๆเนี่ยพี่น้องเพราะว่า มีคนตายในบ้านเนาะ มองเฮาไป กินทานวังเว้นนี่แหละพี่น้องเขาเจ้ายังบ่ได้เอาลงปลา แต่ว่าย่านซำใดก็ต้องมาพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้ มาหาไต่เขียดพี่น้อง อาหารหลักเฮา แล้วก็ หาง่ายแน่เนาะ เยืองหาตามัน มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง จูเนียร์มานำเออเป๊ปซี่เนาะมื้อนี้ เป๊ปซี่มา มาลุ้นมาชมนำกันว่าสิได้หลายส่ำใดพี่น้อง อันนี้ก็งัวควายเฮาเนาะ เอามาผูกอยู่กระทง สิย้านๆก็ต้องอดเอาพี่น้อง เบอร์โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง ชีวิตของเราเองเนาะ นี่ตัวใหญ่เลย มันมาพี่น้อง โอ้ยเสียงเพลง เสียงเพลงอยู่ฮันดี ตึมๆสีเศร้าๆเสียงเพลงก็เลย เป็นเศร้าๆเป็นมองๆ อย่าเนาะพี่น้องอยู่ไผอยู่มัน มาเอาเขียดพี่พี่น้องเอ้ยอุ้ย มื้อนี้รู้สึกว่ามานไว้อยู่พี่น้องตัวใหญ่พร้อม จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ส่งเขยหล่าเนาะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มื้อนี้ เห็นอีกเลยพี่น้อง อืมกระโดดไป เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน นี่ นี่ตัวหนึ่งพี่น้องนี่ มวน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 พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ส่องเขยหล่าคือเก่าเนาะ วันนี้ก็มาหาไต่กบไต่เขียด ผู้พี่น้องไป แต่กบยังบ่เห็นเห็นแต่เขียดผู้ ตาไกลๆเลย ย่านจำได้ก็อดเอาเนาะ ใหญ่แล้วเพิ่นว่า ใหญ่แล้วย่านจำได้ก็ต้องอดเอาอุ้ยตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง ป๊าดเขียดโม่ใหญ่พี่น้องนี่ ใหญ่ขนาดเลยโอ้ยผู้ อืมมานอีหลีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มานมานมาน ตัวอย่างใหญ่เลย อืม ฝนมาหยิบมาหยิบมาเลยพี่น้อง ฝนตก ผู้ผู้พี่น้องผู้ไป ฝนก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊กมาเลย วงเว้นนี่ผ้าห้องโอ้ย ผ้าห้องผ้าเหลื่อม บัดคำมาพัด เงียบบัดมันมาตอนนี้เพราะว่า ปอกแป๊กปอกแป๊กนี่นะพี่น้องนี่ มันมาพี่น้อง เห็นอันนี้อีกสองตัว นี่ ตัวนี้ตัวนี้บ่เอาก็ตามนะพี่น้องเอา มันน้อยตัวนะไว้ให้มันใหญ่ คือคือพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ปอนี่พี่น้อง ตาใหญ่ตาใหญ่ตาใหญ่ ตัวใหญ่อีกพี่น้องโอ้โห หมาอะไรพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆมื้อนี้ โอ้ยบางแน่ผักแวนก็เกิดเลยพี่น้องเห็นบ่ บ่ได้ว่าแต่อันนั้นในฝนตกมาแล้วบางนี้ ผักแวนก็ งามเลย ผู้เต็มอยู่ เธอหน้าก็มาเก็บไปกินกับ แกงหน่อไม้ตำมะฮุ่งได้เชยผักแวนนี่ งามอีหลี เห็นอีกแล้วพี่น้อง อือหือมานมานพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ตาจากน้อยเนี่ย ตัวน้อยป่ะจ๊ะ อืมตัวน้อยตัวนี้ นี่พี่น้องบ่เอา ตัวน้อยบ่เอาเอาตัวใหญ่ไว้ให้มันใหญ่ยังมาเอา ตัวนี้เด้ เออตัวนี้พอเอาอยู่ตัวนี้ ปึ๊บ พอเอาอยู่พี่น้อง ผู้ผู้พี่น้องอู้หลายหลายผู้ มีแต่ตาใหญ่ๆบัดนี้ เอาตัวนี้ก่อน นี่ เอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง มากับมาน้ำกับมาซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีประโยชน์ บ่เห็นตากบตาเขียด นี่ อืม โอ้ตัวน้อยตัวน้อย ใช่เราเห็นนะไปเลย กระโดดไปใช่เลย เวียวมาเมื่อกี้เห็นกระโดดดงๆไปเลย อืมบ่ทันจำพี่พี่เนาะ โอ้โห เอา มา มาไล่ไปเลยหยุดเนาะปล่อยไปซะ ผู้ไปเอาตัวผู้ เงียบพี่น้องเอ้ย เงียบสมอยอยู่เลย มานอีหลีพี่น้องมานมานมื้อนี้ เขียดออกลายแน่มื้อนี้ เยื่องหาแต่ตาเลยมื้อนี้พี่น้อง ยามนี้ต้องเยื่องหาตามันโลด เพราะว่ามันฝนตกเลยมันสิสูง มันสิยกตาสูง แถมมีแต่ตัวใหญ่ๆอีกพวกนี้พี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ กด ซับสไครบ์ ให้เขยหล่าหลายๆเด้อพี่น้อง นี่ โอ้พี่น้อง เดไพ่ไปเลย เดไพ่สาดเอาสาดเอาเลย ฝนพอกำลังตกมาสองสามเม็ดเนี่ย อ้าวกระโดดเลย เยื่องมาตัวบักใหญ่เลย บ่แม่นกระโดดเนาะเข่าหู ยามนี้ก็ยังเข่าหูอยู่ นี่เข่าหูนี่ เข่าหูบ่เป็นหยังพี่น้อง เอาตัวใหม่พู ตัวหน้าตาใหญ่คือกัน เยื่องง่ายพี่น้องเอ้ย ตาฟูฟูฟูคือโลดเอ้ยแล่นแล่นแล่น โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่ ฝนก็ยิบยับยิบยับมา บ่แห้งปานใดพอถือ พอหูเมื่อว่าฝนตก พอดีได้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตากฝน เยื่องเขียดเยื่องกบ นี่ครับสองตัว อยู่นำกันสองตัวเลย โอ้โหพี่น้องโอ้ ตาอย่างใหญ่เลย หืมกระโดดไปเลยตัวหนึ่ง ยังตัวหนึ่ง โอ้ยตัวตัวตัวยังนี่ตัวน้อยนะ ว้าวก็ตามตัวน้อยตัวไปนะตัวใหญ่ โอ้โหตัวหนึ่งพี่น้องกระโดดไปแล้ว โอ้ยเสียด มาไล่ย้อนเห็นไพ่จังได้ไล่ โอ้ยมาก็ได้นึกว่าสิไปเอามาให้ มาไล่ตื่ม อืม ตัวน้อยพี่น้องตัวน้อยบ่เอา พี่พี่น้องตาใสๆ ตาใสๆ นี่ ตาใสๆเอ้าหลุดมือ หลุดมือเฮากับบ่ไหลเด้ บ่งอเลยนะ เขียดลายมือนี่ ผู้ก็ยอไว้เลย ป้าตาเต็มอยู่ ตาแดงเต็มอยู่แต่ว่า ใกล้น้ำก็ดอก ยานเอาบ่ทันมันพี่น้อง มาเอาหม่องใกล้น้ำ อืมเห็นไผ่แล้ว กันยอกเลยพี่น้อง เบียนปั๊บโลด ลี่โลดลี่เฮาก็บ่ค้นอีก เอาเฉพาะตัวจับง่ายๆโลดพี่น้องเอ้ย ผู้พี่น้องผู้ ไป ยังลุ้นหากบอยู่ยังบ่เห็นกบ เห็นแต่เขียดเนาะ นี่ สนอยู่นี่ เขตโมใหญ่พี่น้อง ลุ้นหากบน้ำน้อยๆนี่มันอาจจะมีกบ มันอยากอยู่ใกล้น้ำแน่เนาะ เห็นได้มาก็ เฮ็ดพอแต่ให้กบลักแห กบลักลี่ซื่อๆ นี่ ยังเห็นตากบพี่น้อง พอยามมาใกล้แล้วมุดลิบโลด แถวนี้แหละ มันอยู่ในน้ำแล้วมัน มันเอาตัวรอดง่ายพี่น้องมันอ่ะนะ เพื่องเนาะตัวเพื่องยังหลาย มันละหม่นลงไปเลย ยังมาเห็นตา จงโจอยู่เพราะว่ามาสิมาเอาเพราะว่า ลิบโลด ลุบเลยพี่น้อง ไป ไปหาเอาเขียด กบมัน มันเฮ กบมันเฮไปหาเอาเขียดดีกว่า แน่ลิบลงอีกเลย เบิ่ง น้ำเลิกซำใด ลองไปเบิ่งก่อน ลิฟต์ในนี่แหละ จะ ตาใหญ่อยู่ น่าสิเป็นกบแมนอะไรพี่น้องนี่นี่ เห็นบอกว่าแล้วคันกบเนี่ยมันอยู่น้ำเห็นบอกพี่น้องนี่ นี่พี่น้องกบใต้น้ำ เห็นบอกพี่น้องนี่แหละ จับกบใต้น้ำนี่ ได้แล้วตัวแรกพี่น้อง เห็นแต่ไผ่ตัวนั้นหากะ เห็นแต่ตามันสิอยู่น้ำคันกบ ย่างไปใกล้พอลิบ มาตัวนี้พันย่างมาใกล้ก็ลิบคือกัน แต่ว่าลงมาหาเพิ่นมันลอยก็เลยเห็นคันบ่ลอยก็ ต้องใช้ชีบ่ได้ดอก มันลอยเขาก็เลยเห็นนะเห็นอีกแล้วพี่น้องผู้ ลิบอีกแล้วปุ้ย ไกลแท้บ้านนี่ เดี๋ยวลองไปเบิ่งพี่น้องไกลกันเนาะ ไป แต่ว่ากบนะกบแน่นอนแต่ว่าสิบ่ฮู้ว่าสิเห็นมันหรือบ่ เอาไปเบิ่งไกลๆก่อน เห็นแต่ไกลพอลิบโลด ได้มาแล้วหนึ่งตัวพี่น้อง เอาเหี่ยงโยมานี่ก่อน โอ้ยเข้าไปพอดีมองเลย โอ้ยหลุบเลย ในนี่เลยพี่น้อง มาพอบอกมาคักแต่แท้ โอ้คือหนาแท้ ตัวนี้สงสัยสิบ่ได้แท้ หนาอะไร มาเพิ่นมาพาก่อน ปะเสียดายเสียดาย มาเพิ่นมา มาเพิ่นมาพามาเจ้าของมาไล่ซื่อๆได้บ่ได้แม่นว่า บ่แม่นว่ามาหาซอยเด้ มาซอยกบซอยเขียด บ่แม่นซอยเจ้าของ หลุบเลย โอ้พี่น้องตาเขียด ใหญ่เติบ ในตะพังอีก เอาเบิ่งลองเบิ่งสิได้บ่หรือสิโดดโอ้ยโดดอะลี ว่าอยู่สิได้หรือสิโดดโดดอะลีใกล้น้ำ แต่ว่าบ่ได้โดดลงน้ำ โดดเข้าป่า ใกล้ทั้งน้ำทั้งป่า อืมเสียดาย อ่าพี่น้องตา ตาเขียดบ่ หมูบเลย ไปเบิ่งก่อนหมูบกับบ่มีน้ำนี่ บ่มีน้ำนี่มีรุ่นอยู่หมูบก็ได้ มันจะคือตากบบ่หรือตาเขียดนี่ ใส่ คือบ่เห็นหยังมาว่ะ หมูลงแค่นี้แหละ หมูพี่น้องกบพี่น้องนี่ หมู อีจูเนียร์มาดมขอบใจอีจูเนียร์นี่ดมพอเห็นตานั่นแล้วเฮาว่ามันหมู กบอลีอีจูเนียร์ดม นี่พี่น้อง ขอบใจจูเนียร์ตัวนี้ แต่ว่าเฮาเห็นตามันเลยมันหมู แต่ว่าคันบ่อีจูเนียร์บ่ดมก็บ่ได้ แสดงว่ามันก็มีดีอยู่ คันกบเวลาเฮาเยื้องเห็นแล้วมันสิอันนั้นโลดพี่น้อง มันสิหมูบโลดมันสิปบไผ่เฮาโลด คันว่าเขียดนะมันบ่ย้าน คันกบนะโอ้ย หมูปั๊บโลด ตามันก็สิบ่คือตาเขียดอีก ตาใส คันเขียดนะมันสิตาแดง แบบว่าแยกแยะได้นะพี่น้องเอ้ยตากบตาเขียดนะ มันบ่คือกัน เงี่ยงไปบนสิหมูปั๊บโลดได้ คันเขียดนะ บ่ย้านคันเขียดนะมันบ่ย้าน อันนี้เขียดเนาะ ตัวใหญ่อยู่บ่ โอ้ยตัวน้อยพี่น้องตัว ตัวน้อยบ่เอาก็ตาม บนผลงานแล้วก็เมื่อพี่น้องเลย พอกินเลยเนาะ นี่ กบได้สองโต เขียดก็ถือว่าได้หลายเติบ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยหล่าด้วยเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้า สบายดี